สบายดีจ้าปะลุงเบิดสุสุทุกคนเลยจ้า
มาเบิ่ง น้องลุงใส่สินพี่น้อง บ่เคยใส่สินสักเถื่อเพิ่นย่างกึกกะกึกกะนั่นเลยบ่ ยิ้มนึกว่าคนใส่สิน อืมมาไม่เปียผมงามๆให้ อืม คนบ่เคยใส่สินจักเถื่อเลยพี่น้องเอ้ย ปกติก็ซื้อแต่กระโปรงให้ใส่ของโรงเรียนคนละโรงเรียนเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยจะมาทักเปียให้ลูกสาว เมฆยังไม่ตื่นไป อันนี้เห็นแดดส่องนี่บ่แม่นสวยเลยยังเศร้าอยู่ แดดมันมื้อนี้มันคือขึ้นตะเวนวะ เออมันคือขึ้นไววะขึ้นตะเวน
ห้ากับหกโมงสี่สิบปลาย
อ่าก็หกโมงกว่า ไม่แบ่งพอดีหรอก ได้แบ่งผมบ่พอดี ตั้งใจสอบเด้อเด้อ
โดย
ได้ขึ้นมอเด้อ
โดย
บ่ให้ข้างจักปี ปีใดก็บ่ให้ข้าง มันได้ขึ้นกูปีกูปี ข่อยนะเปียผมบ่ค่อยเป็นเด้อพี่น้องให้ลูกฮะ แต่งทรงผมแบบเปียงามๆคือพระเจ้านะ บ่เป็นได้แต่ซ้ำนี้ น้องมนต์นะเราเห็ดเป็น ผม เปียผมนะ มันบอกเราแต่งผมให้มานาน แบบนั่นแบบนี้เราเห็ด ข่อยนะเปียเป็นแต่เท่านี้แหละข่อยนะ เห็ดบ่ค่อยเป็นพี่น้องเอ้ย เปียแบบใดเห็ดบ่เป็นเลย ได้แค่นี้แหละสามอันเปียไขว้กัน นี่ก็ได้นะลูกเนาะ นี่เห็ดได้สำนี้ พยายามเปียงามๆคือหมูมันหยุ่งมันเยิง เห็ดบ่เป็น เห็ดไปกะ เขาหัวขวัญ มันงาม มันจะแนวนี้แหละเรียบดูสิ เอาแบบที่เฮาถนัดเนาะพี่น้องเนาะ ฝืนอย่างที่เฮาบ่เป็นอย่างที่อันนั้นก็ไปกะบ่มีประโยชน์ นี่เรียบร้อยแล้วหันให้ป้าลุงเบิ่งดู นี่ก็งามแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กิบได้หนีบอยู่นี่เด้กิบติดติด กิบไม่ซื้อให้หันเสียเบิดน้องลุงนะพี่น้องเอ้ย สุกแล้วบ่เขาจ้ะนะเบิ่งดูบัดเนี่ย เด็กก็งามเลย ก็งามล่ะลูกเรียบๆเบิ่งดูข้างหน้าฮะ นะจะมาหยุ่งเยิงบ่ ผม เด็กทาลิปมันนะกระปุกคนเด็ก คืออย่างนั้นน่ะคือขี่คือขี่คาดากนี่ลูก อย่างขชักกระเชมดีๆกว่าเฮ้ย ฮะ อย่างคือขี่คาดากลายเจ้าคนนี้ หาดี เขาสิหัวควันจะได้เจ้าอย่างอยู่โรงเรียนอย่างดีๆกว่า อย่างดีๆดู เอ้ยย่างย่างคือขี่ขาดามึงรู้ไหมถ่ายหูปให้มะ
เหมือนกัน เลย น้องลุงก็สิไปเสียงแล้ว นั่ง นั่งเบียงบ่ายไปแทน
เจ็ดโมงครึ่งเหรอ
ใส่สิ เจ็ดโมงปลายแล้วเจ็ดโมงสามสิบปลายแล้ว ตอนออกหกสามสิบสาม กล้องกระสั่นเนี่ย
ที่สั่นลูก แล้วก็ใส่โต้นะโต้นันที่มันบ่สั่นต่าง
สั่นคือเก่าเลย
บ่สั่น ยังก่อนบอกไป
อืม
โรงเรียนเนี่ย ชวนหมู่หาเอาเด้อลูกเด้อ
โดย
หายมหาพัน โต๊ะ ดีจ้ะ ด้วยใจยังแฮมเบอร์กองเบอร์เกอร์นะโอ้โหเนี่ย บ่แม่นบอก ฮะ ใจยังแค่บิด
โดยแซนด์วิช
เออเข้าใจโง่นะเอาใส่บิด โลใส่ยัง หมูยอบ่
ปูอัด
หมูเจ้าเข่าแล้วบ่
บ่จักละ อีกอย่างหนึ่งมันก็ช่วยระยะย่านเขารวมเหรอ โรงเรียนแล้ว
ให้แม่ทาก่อนบ่หรือให้แม่นี่ ทาก่อน
ถ้าหยัง
เอ้าเจ้าพ่อหมู่ก่อนแล้วแม่สิ
<laughs>
ยันเจ้าเจ้าบ่ทันพ่อหมู่
ให้ไปหากัน เขาพากันไปนั่งถ่าอยู่ไสนะ
ได้หมู่เจ้ายังสิเรียน
จักแล้วแนมบ่เห็น อ๋อพลอย แต่บ่แค่แค่รู้จักกัน
เอาน้ำได้ใส่ลูก
เคยอยู่ในห้องจัก
จะไปซื้อเอาเดินเงินไม่หายเลย
โดย
เงินวะ
โดย
ไม่ใช่หมูเจ้า
ยังหาหมู่บ่เห็นซ้ำ
เอา เอาไปตั้งใจสอบเด้อ โอ้คนย่างขึ้นแน่นะพวก ย่างบ่เป็นเลยติดขาติดกันเลยอย่างสิน อ่ะพี่น้อง ส่งลูกสาวแล้วนะ มาเฮือน เอาม่วงก่อน ตัวหล่นก็เก็บใส่กระตาพุ่นละ มันสุก สุกแล้วสุกแต่ รอถาหล่นอยู่ที่มันบ่หล่นนี่ เย้เย้เย้ ไม่ได้ไปนำเพิ่น นี่เลยหล่นสีหมาเก็บมา แล้วก็ซื้อปิ้งปลามาให้ลูก ปิ้งหาปิ้งตับบ่มีมื้อนี้ปิ้งตับเบิด ปิ้งปลาดุก แล้วก็หมักไหม้ เปลี่ยนสินให้น้องลุงพร้อมทั้งลุม อืมบ่ได้ไปนะแม่ สมพอดีตื่นสวย อ่ะพี่น้อง เบิ่งแม่กันดีใจเพียงนี้ ได้กินนมไปแล้วพี่น้องเอ้ยกองหนึ่งแล้วแม่เฒ่าให้กินนมแล้วซื้อของกินมาภาษีได้กินอยู่บ่นี่สวยพุ่นแล้ว สวยพุ่นแล้วจังสิได้กิน
ถือกล่องนมออกมาจะกิน
ไปหอดโรงเรียนเด็กน้อยตื่นเต้นกันว่าสั่นสิได้เซ็งขึ้นห้องมอพี่น้องหัวสะอีกสะอากแน่มึงลูกเจ้าของก็คือแบบคือมีความสุขแฮงนะพี่น้องน้องลุง หัวสะอีกสะอากเห็นหมู่ก็แล่นใส่เลย อืม ไอติมเลยแล่นไปใส่ไอไอติมว่าใส่นางลุงเด้เพิ่นเห็นข่อย เด้นางลุงว่าซั่นนางลุงแล้วเพิ่นแล่นไปใส่กับหมู่ที่ว่าเคยเฮียนนำกันของเฮียนน่ะเพิ่งพุ่นแหละ แต่สงสารอันไอติมแม่ ไอไอติมแล่นไปหานางลุง นางลุงก็กวักมือเอาอยู่บัดนี้บัดหมู่เขาที่เคยเขาสนิทนะกันหาหกคนน่ะนะเขาก็ดึงนางลุงไปเล่นน้ำบัดนี้ดึงแล้วก็แล่นเล่นหัวสะอีกสะอ้อย ไอติมเลยเฮ็ดหน้าจ้อยเลย
อืม
เฮ็ดหน้าจ้อยแล้วบ่มีหมู่ยืนผู้เดียวบัดนี้โอ้ยตาอีตนว่ะตาอีตนไอติมว่ะ น้องลุงก็กวักมาน้องลุงอันนั้นผัด ไอติมผัดลึงแต่นางลุงน้องก็บ่กล้าไปบัดนี้ ลื่นลึงแต่นางลุงอยากแล่นไปเล่นน้ำนางลุง นางลุงผัดหมู่หลายบัดนี้หั่นน่ะ เลยบ่กล้าไปบัดนี้ <laughs> แต่อีตนนางอันไอติมพี่น้องมื้อเช้านี่เฮ็ดหน้าจอยเลย อ้าวพี่น้องไปแล้ว เห็นเด็กน้อยอันเซ็งขึ้นห้องหมอผู้เป็นแม่ก็โอ้ย ดีใจพี่น้องเอ้ย สาธุให้เพิ่นได้หยังว่าเพิ่นได้ขึ้นห้องหมอ เอ้า เออเซ็งสองมื้อหนึ่งแม่เอ้ย ไปมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นเท่านั้นแหละ จักเซ็งอีสังน้อยแถวค่อยว่า คือว่าตั้งหลายวิชา คือว่าแหละ ตอนเช้าสองวิชาตอนแลงสองวิชาเนาะมื้ออื่นอีก เช้าสองวิชาแลงสองวิชาก็สี่แล้วได้ครบเลยเนาะ หรือสามบ่บ่ฮู้เลยเนาะ เขาเซ็งน้อยเดียวน้อยเดียวหนึ่ง สิบเอ็ดโมงไปเอาเพิ่นมากินข้าว เอาลาไปก่อนจ้า มื้อนี้ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ยลูกสาวสิได้ขึ้นห้องหมอ <laughs> สิได้เซ็งขึ้นห้องพอเบิ่งก่อนเพิ่นสิผ่านบ่เนาะดีใจไว้ก่อน